ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เป็นราชินีของผลไม้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเมล่อน เมล่อนเป็นผลไม้ที่รสชาติหวานอร่อย ซึ่งถ้าใครปลูกแล้วสามารถได้กินจริงนะครับ โดยเฉพาะในแบบของอินทรีย์นะ คุณคือสุดยอดฝีมือแล้วแหละ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ ผมลงแปลงปลูกตั้งแต่ต้น เขาได้ประมาณสักหนึ่งใบจริง ก็คือจะประมาณนี้ ประมาณนี้ผมลงแล้ว อันนี้คือก้าชุดเดียวกัน แต่สังเกตดู ถ้าเราลงไวเขาเรียกว่า ได้เปรียบ ระบบรากถ้าเขามาถึง ก้นถาดพอแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นก้าเรียกว่า ไซส์เดียวกัน แต่จะเจริญเติบโตได้มากกว่าปกติ นี่นะฮะไซส์เดียวกันนะ ตอนนี้เริ่มมีแขนงให้เรามารีแล้วนะ จริงๆรีแขนงได้เลย แปลงตรงนี้ก็ มันได้ประมาณ4ต้นที่แบบยีนเขาดีจัดไง แต่ถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์ก็คือโอเค ถ้าเราจะเก็บเมล็ดไว้ปลูกไง สำหรับพันธุ์ที่สามารถปลูกได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดอื่นๆ ยีนแรงโตเร็วกว่าเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเล็กๆเอง ตัวเองซัดมากกว่าเพื่อนเนี่ยก็คือเหมาะ แต่ผมปลูกเพื่อจะจำหน่าย เมลอน ผมก็จะเลือกคัดต้นกล้าที่มันเท่ากันนะครับ เท่ากันเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยการจัดการมันก็จะทำพร้อมกันทั้งหมด คือผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะทำเพื่อการขายผลผลิตทางการเกษตรก็คือขายผลเมลอน ผมจึง ไม่นำพวกนี้ ลงแปลงปลูก ถ้าลงเนี่ยพี่น้องก็ดูมันก็จะแตกต่าง มันก็จะโตกว่าเพื่อน เวลาผสมเกสรก็ผสมเร็วกว่าเพื่อนทำให้การจัดการยุ่งยากมากขึ้น ผมจึงพยายามคัดต้นกล้าที่ ไซส์เดียวกัน ไซส์ใหญ่ผมจะเก็บไว้เป็น spare ในกรณีที่ฉุกเฉินเราก็สามารถนำ spare มาลงปลูก ได้ อย่างเช่น ปลูกไปดีๆ ตายมีแบบ เรียกว่า แมลงมากัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมันอาจจะเล็ดลอดเข้ามาในมุ้งได้ การเตรียมดินที่ไม่ดีก็คือเตรียมดินแล้วก็เขาเรียกว่า ไวไปนะฮะไวไปเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดู ก่อนหน้านี้ก็คือเริ่มเหลืองแต่ว่า ถ้าเรามีประสบการณ์นะครับ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือลักษณะเขาจะหายแล้ว อันนี้ผมให้เห็นชัดๆ ถ้าเอาไม่เป็นนี่ก็คือมันจะเหลืองไปเรื่อย แต่ผมก็พ่นน้ำหมักชีวภาพดักไปเลยก็คือให้เขาได้กินทางใบด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ให้เขาเน้นตรงนี้ แต่ตอนนี้คือไม่เป็นไรละเราดูที่ยอดนะครับ สังเกตดูที่ยอด ถ้ายอดดี ไปต่อได้ แต่ถ้ายอดแย่ ก็แย่นั่นแหละ ส่วนโรงเรือนนี้ขนาด5 คูณ 6 เมตร กว้าง 5 เมตร ยาว 6 เมตร ผมจะปลูกเมลอนทั้งหมดแถวละ 12 ต้น ทั้งหมด 6 แถว ก็คือ16 12 6 เป็น 72 ทั้งหมดในโรงเรือนนี้ก็จะมีเมลอนทั้งหมด 72 ต้น แต่ว่าอย่าแซวเรื่องการก่ออิฐบล็อกนะครับ เพราะว่าผมก่อทำงานกลางคืนเนาะ อย่าแซวกันเด้อ เอาแค่ว่า มันสามารถทำได้จริงอ่ะโอเคละ ผมก็เหมือนกันการปลูกเนี้ยก็ออกมาได้จริงก็คือว่าโอเคแล้วนะครับเห็นไหม ก็คือเริ่มสวยแล้วนะอีกพึบเดียวอะครับพี่น้องอีกประมาณ2สัปดาห์เนี่ย แตกต่างกับจากนี้มากนะครับอยากให้จับตามองเขียวแล้วเนี่ยเขียวแล้วเนี่ย คือไม่ห่วงแล้วเรื่องธาตุอาหารนะครับ ส่วนเรื่องโรคก็เราต้องควบคุมป้องกันแมลงดีๆส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้ระบบน้ำอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาดู การดูแลของผมในแต่ละวันแล้วกันเพราะเมลอนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยเยอะแล้วผมจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ล่ะ โอเคหลังจากการเตรียมดินเสร็จแล้วก็คือในคลิปก่อนนะฮะแต่วันนี้มาดูว่าผมจะดูแลเขายังไงของวันนี้ครับ นี่จะเป็นน้ำหมักปลาทะเลที่ผม ทำไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับสังเกตว่าก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะมี เรียกว่า ฝ้าสีขาวๆนะครับ แล้วก็กวนแบบนี้ผมจะทำแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ไม่ให้มีตะกอนเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด บัวรดน้ำผมนะครับ ปุ๊บ นี่ ต้นยังเล็กอยู่ผมก็จะให้ประมาณเนี้ยทั้งโรงเรือนผมให้แค่นี้แหละ ในช่วงแรกๆแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทีนี้เราก็มาดูความชื้นของดินของเรายังไม่ได้ทำอะไรตอนนี้ก็คือยังชื้นอยู่เพราะว่าหนึ่งฝนตกพายุเข้า จริงๆไม่ให้เลยก็ได้แต่ผมชอบที่จะให้แต่จะให้ไม่เยอะนะครับหรือให้ตามปกตินี่แหละเพราะของเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์แต่ถ้าเป็นทางปุ๋ยเคมีเนี่ยจะไม่ให้เลย อันนี้เราก็แบ่งเป็น3ส่วนเพราะเรามีทั้งหมด3ล็อกนะครับก็กล่าวผมก็จะลดลาดทั้งใบแบบนี้ แต่ไม่สามารถให้กับพืชชนิดอื่นได้อย่างเช่นพวก ผักสลัดนี่นะฮะถ้าเข้มข้นขนาดนี้จะทำให้เขา เรียกว่า ใบไหม้ได้เลยทีเดียวแต่เมลอนเขาชอบปุ๋ยนะครับเราต้องจัดให้เขาโอเคส่วนเหลือนิดนึงนะครับก็จะเจือจางประมาณนี้ก็สามารถลดกับใบพืชอื่นๆได้ด้วยนะแล้วก็ลดตรงโคนให้หมดเลย เดี๋ยวเขาจะกลับมาเขียวงามนะครับ แต่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอกด้วยอย่างเช่นต้องมีแสงให้เขาได้สังเคราะห์แสงเนาะ เดี๋ยวจับตามองดีๆสักครู่เดี๋ยวก็จะโตและเห็นผลนะฮะ สำหรับใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอ20ไลค์เพื่อมีกำลังใจทำคลิปการสอนปลูกเมลอนอินทรีย์ต่อไป สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ